อ่ะเสียงร้องกระต่ายครับ เสียงร้องเต่าครับ เออ อ่ะงั้นทำให้ตัวเองมีสี่ขาก่อนครับ โอเค
อ่ะ
อยากดูแล้ว
การแสดงพร้อม เพลงพร้อม
รอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออก ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆ ด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆ ไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้
ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะเหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ
ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไป เขาจะพูดว่าฉันวิ่งได้เร็วมาก ไม่มีใครแซงฉันได้หรอก คำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า โอเค เขาอาจจะวิ่งเร็วที่สุดจริงๆ แต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย
ต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง
คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่าเข้า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลา1 วันในการไปถึงจุดหมายเดียวกันกับที่กระต่ายสามารถไปได้ภายในเวลา1 นาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาไปหาสัตว์ตัวอื่นๆ และบอกว่าเขาอยากจะแข่งขันกับกระต่าย
นายอยากแข่งกับเขางั้นเหรอ สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดยังเอาชนะกระต่ายไม่ได้เลย นายจะชนะได้ยังไง เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน
ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่น จนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกันไปทั้งป่า
กับฉันเนี่ยนะ จะวิ่ง จะแข่งวิ่ง ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไม่แข่ง เราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม ได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน
เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไป เจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจ เจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน โดยท่าทางโอหังของเขา กระต่ายก็มาถึงสนามแข่ง พร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ
มาแข่งให้จบๆไปเถอะ ฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อย พวกเขาก็เข้าที่
ใครไป
หนึ่งสองสามเริ่ม
ถึงเส้น สีแดงที่ปลายป่าก่อนเป็นผู้ชนะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ตอนนี้นะครับ
สัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว
โอ้กระต่าย วิ่งไปถึงชัยบาดาลมาแล้วกันตะกี้ฮะ
หลังจากวิ่งไปสักพัก กระต่ายหยุดและมองไปข้างหลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยคืนนี้ซะแล้ว ฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า
ว้าว
กระต่ายกินแครอทจนเสร็จ
เออ
มองไปที่ถนน
เออ
และเห็นเต่ากำลังมาจากไกลๆ ด้วยรอยยิ้มแสยะ เขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และงีบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายพลอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน
เออ
ในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่าย เขาเห็นว่ากระต่ายกำลังหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุด สักพักหนึ่ง กระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาโยนเต่าขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น
แล้วก็ไม่รับ
ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขัน เดินไปหากระต่าย
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่า และผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ
นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน
ฉันควรจะกลับแล้วล่ะ บ้านฉันต้องเดินทางไปอีกไกล
เจ้าเต่ายิ้มและเริ่มออกเดินทาง กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดี และรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวด และก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย
จบยังจบแล้วปรบมือยืนหน้ากระดานลูกต่อหน้าท่านประธานครับตรงหน้าลูกหน้ากระดานลูกหน้ากระดาน